ลำดับต่อไป ก็เป็นกัณฑ์ที่3ซึ่ง เป็นกัณฑ์เรียกว่ากัณฑ์ทานกัณฑ์ สำหรับเจ้าภาพกัณฑ์ทานกัณฑ์ก็คือคุณนุชโตโกช็อปและคุณติ๊กและเพื่อนๆอัมโมฟอร์ด นะ เนื้อความของทานกัณฑ์ก็ คือ ใจความที่พระเวสสันดรเนี่ยได้บริจาค เรียกว่าสัตตสดกมหาทานนะโยมทานยิ่งใหญ่7อย่าง อย่างละ700นะโยมอย่างละ700ไม่ได้ใบหวยนะโยมนะ อย่างละ700ก็ มีช้าง700ม้า700ตัวโคนม700ตัว รถม้า700คัน นารี700นางทาสทาสีแล้วก็ผ้าอาภรณ์นี่อย่างละ700อันนี้เป็นใจความในเรื่องของกันทานกัน เขาบอกว่าถ้าใครบูชากันทานกันเนี่ยโยม จะบริบูรณ์ไปด้วยแก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ ทาสีทาส สัตว์สองเท้าสี่เท้าหรือถ้า ญาติโยมนะ ตายไปแล้วก็จะไปได้เกิดในชากามาวจรวสวรรค์ มีนางเทพธิดาอัปสรเนี่ยแวดล้อม แล้วก็ไปเกิดจะได้ไปเกิดในปราสาทที่สร้างด้วยแก้ว7ประการ อันนี้คืออานิสงส์ของผู้บูชากันนี้ ลำดับต่อไปอาตมาก็จะได้ แลเป็นภาษาอีสานให้ญาติโยมได้ สดับสับฟัง ในเรื่องทานกัน สักเล็กน้อยนะ บัดนี้ ฉันที่เทศนาตามนิทานที่แจ้งทานกันกล่าวแจ้งแสดงความ ภาคเสียง ผู้สดีทราบเรื่องว่าพระเวทมีกรรมจำต้องไหลเวียงวังเหตุว่าทำทานสร้าง ลูกสิหนีไกลข้างไหลบางเข้าในป่าผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านบ่ว่าดี เป็นไงโยมเสียงดีไหม องค์ทางนู้นหล่อนะแต่อาตมาเนี่ยเสียงดีกว่านะ เนี่ย พระนางทราบเท่านี้ก็ทรงตื่นตกพระทัย อำกรรมอันใดนอกนอกคำกษั จำดอกมาพร้อม พระนางรอบ่มีใดเสด็จไปหอที่เห็นมาสีพระเวทเจ้าทรงเศร้าอยู่บ้าน ผู้สดีกล่าวอ้างประโลมอ่อยเอาใจ ว่าคำเอ๋ยแม่สิไปขอวอนต่อบิดอนให้ถอนเรื่อง พระนางเมืองจ๋าแล้วเสด็จไปหอดพระพี่อัญชุลีกราบไหว้ทูลเจ้าเล่าคดี เสียงอะไรครับ
เสียงดี
นะ
ยอตัวเองก็เป็น
ลูกเขาพิทอนี้ดามเทือที่เดียวสั่งบ่เหลียวแลมองสองคืนดอกเขากี ทำแต่ดีมาเรื่อยบ่เลวไหลไรค่าบัดผิดมาดามครั้งสั่งสิให้ดอกไลนี้ สร้างตัวเดียวทอนี้ยังสิเกิงบาบุญพี่เอ๋ยโปรดการุณอโหสิให้อยู่คล้องดอกเมืองบาน นับแต่วันวานวายหลายที่บ่ปากต่อพระนางแขนจอก็แสนสิเว้ากะเป้าได้ พระนางฝ่ายน้ำตาให้กลับคืนไปหาพระเวสสมเพชเดลูกเจ้าพระนางเว้าอ้อยประโลม ว่าคำเอ๋ยแม้ได้ไปกราบก้มประนมนอบหัตถางขอขมานำองค์พระยอดคุณดอกบุญฟ้า เพิ่นบ่จานำด้วยถึงคราวสวยจำต้องห่างอกของแม่สิแตกมังมาลายสิ้นก็เป็นหัน มัดสีเอ๋ยเจ้าอย่าโศกสะบันมันหอดวางเข้ากำจากสิทำประการใดอย่าบ่มีดอกคำเว้า อดสาเอาเด้อแก้วให้เพี้ยนแพงหักหอกันเด้อปานใดเด้เฮาสิได้พบพ่อคืนคงจะอวยหาง สงสารเดอลาลานลาดทั้งสองอย่าเอ้ยทั้งกันหาชาลีผู้อ่อนเอาดอกยังน้อย ถึงข่าวพลอยไหลบ้านสองยานสิพระอาญาไปสิมานั่งใกล้สิพ่อให้ดอกสวงเงา ลามกันอยู่ยอกเย้าขึ้นมานั่งเพลาต่างหน้าเอ็นดูผู้พักพระเน งามดอกยามจอง หลานทั้งสองสีไก่ทางสีไหลกลางไปนำพอ อย่าสิอยู่จังใดนอ ยานแต่ใจขาดเมียงขนิ่งหน่อยจะอ่อนลาน เบิดความหวังแม่นิยานแต่ตายจากดวงสมรเวสสันดรคำเอ้ยแม่นี่เสียใจล้น ถึงเขากำเวรพ้นกลับขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่ลูกคำเอ้ยแม่เบิดทางบนสิแก่ สะอ้อนโอม อังมโน นอม
โอ้เสียงดีจริงๆโยมอาสาธุหน่อย
ยังไม่จบโยม
ฮะ
ยัง
ยังไม่จบ
ครับยังไม่จบครับ
อย่ายายเจริญ
นะเสียงดีก็ต้องนานๆหน่อยถ้าเสียงไม่ดีก็เล็กน้อยพอ
<laughs>
เมื่อนั้นโพธิญาณเจ้าสันดรพระยาเวสสมเพศพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้านอกเก้ามอง ถึงก้าวกำเล่นต้องก็เป็นเรื่องธรรมดาดอกแม่เอ้ยบ่ต้องโศกคิดโศกสันแสนเศร้า กรรมของเฮาข้าวนี้ประเดิมที่พอผ่านไผก็พอทุกบ้านนานสาหากต่างกัน อุตุชนว่านั้นผู้เกิดแก่เจ็บตายบ่ว่าหญิงหรือชายจวนสิเห็นดอกเจอพอ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกะโดยดังนี่ละแม่อนิจจังมโนดโลกลุ่มใต้ภัยสิสิ้นก็ห่างเว้น ลูกก็จังบ่เว้นหากเป็นดังโดยเหมือนกับเปลี่ยนพระมารดาให้คุยควรดอกหวนพอ ขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าโศกคิดว่าโลกลุ่มนี้หากมีแท้แค่สุขน เราเมื่อกำห่างพ้นลูกสิอวยขึ้นปลางลูกสิไปตามทางระวังกำดอกน้ำพอ ขอให้รอวันนั้นเราบ่นานวันลูกสิอวยคงบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี
กินอะไรถึงเสียงดีขนาดนี้นะ
คืนทานน้ำค้างครับอาจารย์
ฮะ
น้ำค้างที่วัดครับวัดพุทธวิหาร
อ๋อน้ำค้างเหรอ เสียงดีจริงๆนะ
ตราแต่เพียงเท่านี้องค์พระเวทก็จัดแจ งแต่งให้ขุนคลังเตรียมเครื่องสิทานดอกวันพรุ่ง เปิดพระขังไม้มุงสิทำทานคู่สุยางมีทั้งมาและสร้างดอกผ้าแผ่เครื่องถือ นับว่าแสนโกตื้อแน่นอังสนามหลวงเบิดทั้งปวงสิทำทานบ่ให้ยังนกเลือไว้ ประกาศไปเร็วร้อนประชากรก็ไหลลังเข้าสู่วันพรุ่งนี้ให้มาทาดอกรับของ มือไม่มาพระก็พร้อมนัดน้องมาสีออกทำทานบริการเบิดวันซอกซอยกันดอกกุนเกลือ บ่มีเหลือทานเกลี้ยงชาวเมืองก็ส่องซ้อนน้ำตาคลอเอา มโนกลันก็วันไหวนั่นละนาม สัทธา เอ๋ย นาม ว่าท่านจบครับ อ๋อเสียงดีเท่าคองหรือเปล่าครับ
เออ
ครับ
นะ
ครับ
เสียงดีเคาะไล่ลงหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่ครับผม
เออ
อีกหน่อยหนึ่งนะโยมนะ
อ๋อ
พอแต่เสร็จแล้วได้เวลาคำสูญแสง
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
พออะไรครับยังไม่จบครับ
คน คนเสียงดีต้องพูดน้อยๆหน่อย
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งนะโยมเนาะ พอแต่เสร็จแล้วได้เวลาคำสวงแสงพระกพาเมียเพ่งพรำสองกุมารน้อย เข้าที่ไก่จอมสอยสองพระองค์ต้องไปสั่งขึ้นสู่วังกาปมประนมนิ้วเจ้าเล่าลาม สัญชัยองค์เจ้าฟ้าน้ำพระเนตรน้องไหลขึ้นนำองค์ผู้ว่าในผู้สีไกลดับเมืองแก้ว คำที่ตัดไปแล้วสิกลับกลายกะชัยที่ตรัสห้ามตามพระมัสสีมีแต่นั้นสิขันเข่าดอกป้าเขา แม่นสิอ่อยอดเว้านางก็เล่าข้อไปเพราะอะไรน้ำพัวสิสวดตามก็ตามแล้ว จังเป็นเมียแก้วยอมใจสะไพมิงขอแก้วกิ่งหน้าไทยล้านลาให้อยู่ดอม นางมาสีกับบ่พร้อมว่าลานอ่อนเยาไว้ ขอเอาไผ่เพี้ยนหักให้ห่วงทางดอกเข้าแขน แสนสิจนขอทนสู้สิบูดงดันป้ามีบุตราแนบไกลสิพ่อให้ดอกสวงเงา ซึ่งที่อ้อยออดเว้าลายเหล่าบ่เป็นผลนาลูตนพระราชาอังพระองค์ดอกสมโอ โอละเนอมาสีเยยทะเลยไปตั้งหลายเรื่องนางว่าลูกบ่เลี้ยงสั่งสิเตืองเจ้าโตลาน ผิดไปมากับพันยานขับไล่บ่หัวสาองค์พญารันทดพระเนตรนองดอกมองมัว กัวเอาสองล้านลาดึงมาประโลมลูกจูบสองปรางบ่ห่างหน้าพระยาเจ้าดอกเก้าสี ในวังหลวงมือนี้ต่างกะโศกโศกาทั้งเสนานางในกะหำให้ ห้อง ข้าวพระองค์สิไกลห้องสิไหลบางไปข้างป่าเวทนาพระบาทเจ้าบ่เคยเข้าเจ้าป่าไพร ผู้สดีได้แต่ให้ปริเวทนาจินอ่อนสันเด ชีวิตก็สร้างเป็นดอกไปได้ เบิ่งกันไปเด้อแก้วอย่าไหลลาป่าปอยลูกทั้งคู่น้อยน้อยให้โอ้ยอุ้มซอยกันแม่เด้อ ผู้สดีโศกันจนตลอดเสื่องสางทองฟ้าจางอรุณใสพระเลดไปเวียงแก้ว สีกษัตริย์ละแล้วก็ลงปางตั้งท่าขึ้นประทับรถมาดอกจนภายวายุ คนก็แตกจนจนบางผู้ก็รอขอพระองค์โยทนท่านสู่ประกาศจนสิ้น เปิดทรัพย์สินทานเกลี้ยงทั้งเสบียงสีเข้าป่าทานฮอดรถและมาโอ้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  สาธุ อันนี้เขาก็บอกว่า มีข้อคิดประจำกันด้วยนะโยมนะข้อคิด ข้อที่หนึ่งคือความรักของพ่อของแม่เนี่ยแล้วก็เป็นความห่วงของเมีย ข้อสองก็คือโทษทันของการเป็นแม่ม่ายก็คือการอยู่ถูกประณามหยามหมิ่นอาจจบชีวิตด้วยการก่อกองไฟแล้วโดดฆ่าตัวตาย ข้อที่สามโยมนะ คนที่จะทำงานใหญ่หรือว่าคนที่จะยิ่งใหญ่ในโลกนี้ได้ มีคุณลักษณะอยู่สองประการ คือหนึ่งครับ ทำเพื่อประโยชน์ สุขของส่วนรวม โดยยอมเสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว คนที่จะยิ่งใหญ่ได้ ข้อสามก็คือ เมื่อยามเรามีบุญ ใครๆก็ยกย่อง แต่ถ้ายามตกต่ำบางทีก็ถูกหยามเพราะฉะนั้น ถือว่าให้เราตกอยู่ในความไม่ประมาทเพราะว่าชีวิตของเรามันมีทั้งสุขและก็ทั้งทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้คือการเนื้อความของกันที่สามคือการทานกัน นะต่อไปก็ จะเป็น กันที่สี่ต่อเนื่องกันไปเลยนะโยมนะคือกันวนประเวศนะ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ หลวงตา ได้ ชี้แจงเนื้อหา ในกันที่สี่ให้ญาติโยมได้ฟังเป็นลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาครับ